ฮัลโหลครับโทรมาจากทีมงาน มายเมทเนท อันนี้คุณ JAME เอ็น ที หรือเปล่าครับ โอเคทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JAME เอ็น ที นะครับผมและวันนี้นะครับผมนะตอนแรกเนี่ยผมจะมาถ่ายเรื่องไปทริปวันที่สี่นะครับผมไปทริปวันที่สี่แล้วก็ทีนี้นะครับผมตื่นขึ้นมาแล้วตั้งใจว่าจะไปถ่าย โอ้โห มาอีกแล้ว
อ้าว เอาอะไรอ่ะ
มึงอะไรอีกเนี่ย
ไม่ จะมาเอาโฟมมาล้างรถ
โอ้คนก็ถ่ายคลิปอยู่
เอาแล้วรู้ไหมล่ะ
ตอนแรกผมจะมาพูดถึงเรื่องวันที่สี่นะครับผมนะว่าเราจะไปทริปที่นครนายกกันนะครับผมไปร่วมงานกับทุเรียนนนท์นะครับผมทุเรียนนนท์ก้านยาวอะไรเนี่ยนะครับผมก็มีกันมานานแล้วแล้วทีนี้ก็ไปหลายปีแล้วของทุเรียนนนท์เนี่ยก็ไปแทบทุกปีนะครับผมและวันที่สี่นี้นะครับผมรุ่นใหญ่เขาจะไปด้วยนะครับผมก็คือปาล์ม เอ็น ที เขาจะเอาของไปแจกพวกเด็กแว้นอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วพอทีนี้นะครับผมนะตอนแรกก็จะมาพูดเรื่องนี้แหละว่าจะเอารถคันไหนไปไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าแต่ว่าพูดอีกทีนึงก็อยากเอาไปทั้งสองคันแต่ว่ายางมันรั่วตอนเนี้ย อืมยางมารั่วนะครับผมพอทีนี้ตั้งใจว่าจะมาถ่ายเรื่องนี้เลยตั้งใจว่าจะมาคุยกับคนดูถ่ายเรื่องนี้เลยนะครับผมว่าจะเอาคันไหนไปแต่ทีนี้ผมได้รับสายจากสายหนึ่งโทรมาประมาณสักเที่ยงกว่าๆนะครับผมนะเที่ยงกว่าๆบอกว่าฮัลโหลครับโทรมาจากทีมงาน มายเมทเนท อันนี้คุณ JAME เอ็น ที หรือเปล่าครับผมก็บอกว่าใช่ครับมีอะไรหรือครับบอกว่าอ่าเรื่อง idol fight ว่าจะต่อยไหมเขาถามผมอย่างนี้นะครับผมผมก็เลยบอกว่าอ๋อที่ผมสมัครไปใช่ไหมสมัครในนามช่องนนทวัฒน์ก็บอกว่าใช่ครับแล้วทีนี้น้ำหนักยังเท่าเดิมอยู่ไหมเขาถามผมว่าน้ำหนักยังเท่าเดิมอยู่ไหมครับผมบอกว่าน้ำหนักผมไม่เท่าเดิมนะครับผมเพิ่มมาเจ็ดกิโลจากหกสิบอะไรอย่างนี้เพราะว่าตอนนั้นสมัครไปหกสิบโลแต่ว่าทีเนี้ยอยากมาถามทุกคนดูว่าผมจะไปต่อยดีไหมแต่ในใจอยากต่อยนะครับก็ว่าจะต่อยแหละถ้าสมมุติว่ามีคู่ตอนนี้เขาหาคู่ให้อยู่นะครับเขาหาคู่ให้อยู่แล้วเราก็เดี๋ยวไปต่อยกันอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีคู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าถามว่าเวทอะเวทผมใหญ่ไหมไหวใหญ่เลยแต่พอทีนี้อยากพูดถึงแบบว่าหมาเห่า
ไปก่อน จังหวะนี้แหละ
แล้วพอทีนี้นะครับผมผมก็เลยนึกในใจว่าถ้าสมมติว่าต่อยเขาเป็นต่อยมวยสากลใช่ไหมทีนี้ผมอยากแบบว่าอยากเป็นเวทมวยไทยไปเลยนะครับถอดการ์ดถอดอะไรเลยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เคยต่อยมวยวัดมวยอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับผมนะถ้าถามว่าผมเป็นนักมวยเลยไหมก็ไม่ได้ถึงว่าเป็นไปได้ไปต่อยเวทีใหญ่แต่ต่อยเวทีวัดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีซ้อมบ้างแต่พอทีนี้ห่างมานานโอ้โหห่างมาจากบ้านเก่านะเคยซ้อมตั้งแต่บ้านเก่าโอ้โหแบบว่าห่างมานานประมาณ เจ็ดแปด ปีได้แล้วมั้งตั้งแต่มาอยู่เนี่ยนะครับผมก็เลยไม่ได้ซ้อมมวยเลยก็เตะแต่บอลอย่างเดียวนะครับผมนะถ้าสมมุติว่าให้กลับไปซ้อมมวยแล้วก็ไปต่อยอ่า idol fight เนาะทำได้ทำได้แหละเออนะครับก็ไปซ้อมได้อยู่แล้วทีนี้ก็มีเทรนเนอร์มีอะไรอย่างเงี้ยเทรนเนอร์ผมไม่ใช่ไม่ใช่ครูมวยครูมวยผมน่าจะเสียไปแล้วก็น่าจะเป็นแบบซ้อมแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเอาแรงนี่เฉยก็พอแล้วก็ยังมีพื้นฐานในการชกต่อยอะไรอย่างงี้อยู่ที่ชกต่อยก็คือขึ้นศาลไปนั่นแหละแต่นี้นี่มันเป็นมวยข้างถนนไง อันนั้นมันคือมวยข้างถนนอันนี้คือแบบขึ้นเวทีครับผมมันคนละอย่างกันแต่ทีนี้ก็ยังไม่รู้คู่ว่าจะได้คู่ชกเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับผมแต่เขาจะโทรมาแจ้งเองนะประมาณนั้นถ้าได้คู่ก็ต่อยถ้าไม่ได้คู่ก็ไม่ต่อยแค่นั้นเองจบๆครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทางทีมงาน มายเมทเนท ด้วยนะครับที่เปิดโอกาสโทรมาหาเลยนะเขาน่าจะมีรายชื่อ list ไว้แล้วแหละว่ามีผมอยู่ในนั้นเขาโทรมานั่นแหะอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติได้คู่ก็ต่อยถ้าไม่ได้คู่ก็ไม่ต่อยครับ ตอนนั้นจะได้ต่อยก็คือไอ้แพนด้ามันโทรมาหาปาล์มแพนด้า เอ็กซ์ ทู นะโทรมาหาปาล์มว่าไปขอปาล์มต่อยเพราะว่าไปเห็นคู่ชกที่แบบไม่ใช่ปาล์มอ่ะโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับผมมันส่งให้ผมดูครับวันนี้ปาล์มบอกว่าผมไม่ไหวหรอกมันไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลยแล้วคนละ weight กันแล้วทีนี้ก็ปาล์มก็ให้มันโทรมาหาผมมันมีเฟซผมอ่ะไอ้แพนด้านะมีเฟซผมก็เลยโทรมาหาผมต่อยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าต่อยที่ไหน idol fight ว่าอย่างงี้ผมบอกโอ้ยมันไม่ทันแล้วน้ำหนักก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปต่อยกับใครนะลาอา idol fight ครั้งที่สามมั้งต่อยแพนด้ามันต่อยกับทีเล็กที่เขาเป็น นักร้องเพลงนะศิลปินร้องเพลงอะไรทีเล็กทีเล็กนั่นแหละนะครับผมเขาร้องเพลงก็ไปต่อยแพนด้าก็ชนะนะโอ้มันก็เก่งนะแพนด้าก็ถือว่าโหดอยู่โอ้แต่ถ้าวัด weight กับแพนด้าตอนนี้ก็พอๆกันมั้ง น้ำหนักน่าจะพอๆกันแต่ก็ต้องไม่วัดฝีมือฝีมืออะไรเงี้ยถ้าแพนด้าสนใจก็บอกเขาเลยนะครับผมผมก็พร้อมที่กับต่อยกับแพนด้าอะไรเงี้ยนะใช่ไหมนุ้ยนะครับผมก็ประมาณนี้เรื่องต่อยมวยนะครับผมมาต่อที่เรื่องวันที่สี่ วันที่สี่นี้นะครับผมเป็นวันอาทิตย์มั้งถ้าจะไม่ผิดวันอาทิตย์นะผมเราจะไปเขื่อนขุนด่านปราการชลหรือว่านครนายกนะครับผมนะไปวิ่งทริปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีปาล์มมีพี่ตีมีผมมีหลายๆคนไปด้วยนะครับก็ปาล์มก็จะบอกจะไปแจกของพี่ตีก็จะไปแจกของผมก็จะไปแจกของแต่ผมเอาของให้ดูว่าผมจะไปแจกอะไรที่จะไปแจกก็มีนี่นี่ถุงมือนะครับผมนะที่ทำมาจะว่าจะมาขายแต่บอกว่าเดี๋ยวเอาไปแจกก่อนพวกเด็กแว้นก็ต้องใส่กันอยู่แล้วแหละเด็กแว้นเด็กวิ่งทริปก็ต้องใส่กันอยู่แล้วแหละนะครับผมเด็กถุงมือแต่น่าจะไม่พอหรอกอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่ากติกาก็คือว่าใครเจอผมหรือขี่ข้างทางหรือผมจอดอยู่ตรงไหนเนี่ยทักผมแต่ผมให้ถุงมือเลยคู่หนึ่งนะครับผมแบ่งๆกันไปนะแล้วพอทีนี้วันที่สี่เนี่ยปามันเพิ่งทักมาหาเมื่อวานว่าเออพี่บิ๊กสลีปจะมาด้วยนะครับผมพี่บิ๊กสลีปถ้าสมมติว่าคนไม่รู้จักพี่บิ๊กสลีปพี่บิ๊กสลีปร้องเพลงกับพี่กันเนอร์สจกันเนอร์นะครับผมไม่ใช่สจร้อยอะไรนั่นแหละไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงนะครับผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่พี่บิ๊กสลีปเขาจะมากับพวกลาดพร้าวอะไรพวกนี้นะครับผมมากับแก๊งเขานั่นแหละแล้วก็ทีนี้เขาถามว่าเราจะไปกันไหมเขาบอกว่าไปแต่พอทีนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้กับไอ้เน่าเนี่ยไอ้เกมเนี่ยมันจะไปด้วยหรือเปล่านะครับผมถ้าสมมติว่าไปเนี่ยก็น่าจะขับตั้งแต่บ้านไปเลยนะครับผมเพราะมันก็ไม่ไกลแต่พอทันทีนี้ถ้าไม่ไปเนี่ยผมก็น่าจะเอาขึ้นรถไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะเอาคันไหนไปก็ให้ทุกคนได้เลือกได้คอมเมนต์นะครับผมว่าจะให้ผมเอาคันไหนไปไม่ว่าจะเป็นร้อยยี่สิบห้าแต่ร้อยยี่สิบห้าตอนนี้น่าจะต้องไปปะยางนะครับผมไม่ก็เปลี่ยนเลยแล้วก็รถไฟฟ้าก็ยางรั่วเหมือนกันสองคันนี้รั่วเหมือนกันเลยครับผมไอ้คันนี้รั่วแล้วล้อหลังไอ้คันนี้รั่วล้อหน้าเอาเอาให้เต็มที่ครับผมก็เลือกเอา ร้อยยี่สิบห้าก็สมบูรณ์แหละปกตินะสเต็ปห้าเก้าชักห้าอะไรประมาณนี้ก็พอได้วิ่งอยู่มันก็พอไหลๆอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนเลือกว่าจะเอาคันไหนไปครับผมไปเจอพี่บิ๊กสลิปพี่บิ๊กสลิปขี่ X-Max มาขี่ X-Max มากับแก๊งพวกลาดพร้าวพวกอะไรพวกเนี้ยร้านที่เขาทำพวกฝั่งจรัญอะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานอะไรอย่างงี้มั้งนะถ้าสมมติว่ายกรถไปก็น่าจะมีร้อยห้าไม่งั้นก็เอาไปสองคันเลยเดี๋ยวให้ทุกคนเม้นเลือกก่อนก็อยากเอาไปขับแถวนู้นด้วยโอ้คนคุณด้านนี้ไปหลายรอบมากเลยเยอะมากนะผมขี่จนชินทางแล้วแหละ นะ อ่ะให้ทุกคนเลือกว่าจะเอาคันไหนไปไม่ว่าจะเป็น รถไฟฟ้าหรือว่าร้อยยี่สิบห้า อืมให้คนแซวคนแซวผมเยอะนะในเรื่องอันนี้กระดกเพราะว่าผมไม่ได้ใส่น็อตไงเดี๋ยวไปแก้ไขใหม่นะผมจุดตรงจุดสีก็ถอดไว้เพราะว่าล้างตั้งแต่กลับมาจากทริปก็ล้างตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปประกอบนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จก็วิ่งได้แล้ว ไม่ยากไม่ยากของพวกนี้แป๊บเดียวเท่านั้นเรื่องก็มีประมาณนี้แหละไม่เยอะมากนะครับผมร้อยห้าคันนี้ก็ปั้นละใกล้เสร็จแล้วเนี่ยดูดิ ล้อลื่นๆเลยอะดู ยังไงเจ๋งไหมให้ทุกคนเลือกว่าจะเอาคันไหนไปแล้วก็เรื่องต่อยมวยเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงถ้าสมมุติว่ามีคลิปซ้อมลงไปก็น่าจะได้ต่อยแหละถ้าสมมุติว่าไม่มีคลิปซ้อมก็คงต้องทำคลิปทำรถกันต่อไปนะครับผมไม่ยากไม่ยากเรื่องแบบนี้ นะครับผม โอเคประมาณนี้ให้เลือกนะสองคันนี้ว่าจะเอาคันไหนไปนะครับผม ถ้าผมว่าพวกไอ้ไอ้ไอ้เกมไปด้วยก็น่าจะขับตั้งแต่บ้านก็อย่างที่บอกเอาไว้เจอกันที่นู่นนะครับผมของจงของแจกมีเพียบภาพเยอะแยะมากมายแล้วอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะถ่ายสตอรี่ลงเดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ตรงไหนไว้เจอกันอยู่ที่นู่นนะครับผมเขื่อนขุนด่านปราการชลวันที่สี่เดี๋ยวต้องไปดูตารางก่อนว่าเขาออกกันตอนไหนนะครับผมนะพี่บิ๊กสลิปออกตอนไหนเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นโอ้โหคนดังเยอะวัน ไปเยอะนะครับผม ไปเสียอย่างเดียวไปเสีย ที่เดือนห้ามีคนมันพูดไงว่า ไม่มีคนเบิ้ลนะครับผมไม่มีอะไรนะโคตรเกลียดปากเลยบอกเงี้ยบอกตรงๆเลยเกลียดปากมากนะครับผม คนเขาด่ากันทั้งประเทศนะ อืม นะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will.